กลางห้วงจักรวาลที่ห่างไกลหลายพันปีแสง มีดาวเคราะห์ชื่อ FELINIA ดาวสีฟ้าม่วงที่โอบล้อมด้วยวงแหวนเรืองแสงเหมือนอัญมณี ที่นี่คือบ้านของเผ่าพันธุ์แมวเหมียวที่วิวัฒนาการสูงล้ำกว่ามนุษย์หลายพันปี พวกมันมีทั้งพลังจิต เทคโนโลยีที่รวมเข้ากับธรรมชาติ และสังคมที่อยู่ร่วมกับทุ่งหญ้า ดอกไม้ และสายน้ำอย่างสมดุล แมวบนดาว FELINIA ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยง พวกมันสื่อสารด้วยคลื่นจิต สร้างพลังงานสะอาดจากเสียงเหมียว ที่ร้องประสานกันเป็นวงดนตรีจักรวาล เสียงเหล่านี้ก่อกำเนิดเป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่เลี้ยงดูทั้งดาว ชีวิตสงบสุขจนวันที่ฟ้าสั่นสะเทือน เมื่อกองยานมนุษย์จากโลกบุกทะลุชั้นบรรยากาศของ FELINIA พวกเขาไม่ได้มาด้วยสันติ แต่เพราะต้องการจับแมวไปศึกษา และใช้พลังงานจากเสียงเหมียวเป็นทรัพยากร พื้นหญ้าที่เคยเขียวขจีจึงถูกเหล็กกล้าและไฟไหม้ทำลาย แมวผู้เฒ่าไพรมิวส์ได้กล่าวในสภาแมวว่า มนุษย์ พวกเขาเคยมองเราเป็นเพื่อน แต่บัดนี้พวกเขามาเพื่อครอบครอง เราจะยอมสูญสลาย หรือจะลุกขึ้นปกป้องโลกของเรา สองทางเลือกถูกเสนอในที่ประชุม แมวสายลับ เหล่าแมวจะปลอมตัวด้วยเทคโนโลยีโฮโลเฟอร์ ที่ทำให้พวกมันแปลงเป็นรูปร่างมนุษย์ ส่งเข้าไปปะปนในกองทัพมนุษย์ หลอกล่อ ชักใย และทำให้มนุษย์หันมาเถียงกันเอง จนถอนทัพกลับไป แมวสายรบ ปลดปล่อยไททันเหมียว มหาแมวกลจักรยักษ์ที่สร้างจากพลังงานเสียงเหมียวรวมกันทั้งดาว กองทัพนี้สามารถทำลายกองยานมนุษย์ให้พังพินาศในพริบตา แต่แมวรู้ดีว่าการทำลายไม่ใช่ทางออกเสมอไป หากเลือกสงคราม พวกเขาอาจชนะ แต่จะสูญเสียความสงบสุขที่เคยมี หากเลือกสายลับ พวกเขาอาจทำให้มนุษย์เรียนรู้ข้อเท็จจริงว่า พลังของแมวไม่ใช่สิ่งที่ใครจะครอบครองได้ง่าย ๆ บทสรุปยังไม่ถูกตัดสิน เพราะอนาคตของ FELINIA ขึ้นอยู่กับเสียงเหมียวครั้งต่อไป ว่าจะเป็นเพลงแห่งสันติ หรือเสียงคำรามแห่งสงคราม เสียงโหวตในสภาแมวเงียบงันไปนาน จนในที่สุดไพรมิวส์ผู้เฒ่าก็หลับตาแล้วส่งพลังจิตไปทั่วทั้งทุ่งหญ้า บรรดาแมวทุกตัวไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ต่างส่งเสียงเมียวพร้อมกัน ก่อเกิดเป็นพลังงานสะท้อนทั่วชั้นบรรยากาศ แสงสีเขียวประกายรุ้งแผ่กระจายไปทั่วดาว ทำให้มนุษย์ที่ยืนอยู่กลางสนามรบได้ยินเสียงประสานนี้ ไม่ใช่แค่เสียงแมวธรรมดา แต่มันคือบทเพลงที่สั่นสะเทือนถึงจิตใจลึกสุด บางคนปล่อยอาวุธทิ้ง บางคนทรุดลงร้องไห้ บางคนมองแมวและเหมือนเห็นเพื่อนเก่าที่หายไปนาน กัปตันมนุษย์สั่นมือก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำ พวกมันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นทรัพยากร แต่เพื่อมีชีวิตเหมือนกับเรา แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่คิดเช่นนั้น ฝ่ายทหารบางส่วนยังยืนยันจะจับแมวต่อไป ทันใดนั้น ไททันเหมียว ยักษ์กลจักรในตำนานก็ถูกปลุกขึ้นมา ดวงตาเปล่งแสงสีทอง เสียงคำรามกึกก้องทั่วหุบเขา ท้องฟ้าเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองซีก ฟากหนึ่งคือเพลงแห่งสันติ อีกฟากคือคำรามแห่งสงคราม แล้วแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อไททันเหมียวก้าวออกมาแทนที่จะโจมตี มันกลับยกอุ้งเท้าใหญ่โตแตะเบาๆที่พื้นหญ้า ส่งคลื่นพลังมหาศาลขึ้นไปปิดกั้นกองยานมนุษย์ไม่ให้ลงจอดได้อีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้ทำลายพวกเขา ข้อความสุดท้ายถูกส่งเข้าสู่สมองมนุษย์ทุกคนพร้อมกัน เราเลือกที่จะไม่ทำลาย แต่หากท่านไม่หยุด เราจะไม่ลังเลอีกต่อไป โลกเงียบงันอยู่ชั่วขณะ ก่อนที่กองยานมนุษย์ส่วนใหญ่จะถอนทัพกลับไป ทิ้งไว้เพียงบทเรียนสำคัญว่า จักรวาลนี้ไม่ได้มีแต่มนุษย์ที่มีสิทธิ์ครอบครอง และแมวบนดาว FELINIA ก็ยังคงร้องเพลงประสานให้ทุ่งหญ้าเติบโต เหมือนทุกสิ่งผ่านมาไม่เคยถูกรบกวน